ใช่นะเราก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ว่าคุณจะถูกหรือไม่ถูกนะคะสำหรับลูกค้าสายซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะคะซื้อถูกนะคะวันนี้คุณก็สามารถที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์นี้ได้เข้ามาร่วมโครงการนี้ได้
อืม ครับ ใช่ก็คือแค่ว่าสแกนบนลอตเตอรี่เดิมของเราเนาะ
นะคะ ใช่แล้วเดี๋ยวอีก
ได้ตัวเลข
ค่ะ ที่สื่อมวลชนนะคะก็จะได้รับคูปองนะคะจาก Mix Market 3 2หารของเราได้เลยหรือว่าพี่ๆทีมบริหารได้เลยนะคะมีคำถามในส่วนไหนยกมือได้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้ทีมงานเอาไมค์ไปให้มีไหมเอ่ย MOU สลากคืนสุขในวันนี้ค่ะ
ครับ
นะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติผู้มาร่วมงานทุกๆท่านเลยนะคะยังไงก็ไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ
ใช่ครับ
ก็ยินดีต้อนรับสื่อมวลชนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมบอยยศวัฒน์นะครับ ก็เป็น CEO ของ Horizon Hub นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับแนวคิดของการทำแพลตฟอร์มเนี้ยจริงๆเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือการออกไปหาชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะครับ ซึ่งเราก็ออกไปเจอพื้นที่มานะครับแม้กระทั่งออกไปเที่ยวออกไปเจอสถานการณ์จริงนะครับ ซึ่งหลายคนนะครับก็เจอปัญหาเรื่องโควิดนะครับ เจอปัญหาเรื่องขายของไม่ได้นะครับ เราก็เลยรู้สึกว่า ในเมื่อเราเป็นสตาร์ทอัพที่สามารถทำแพลตฟอร์มดีๆได้เนี่ย เราอยากขายของให้ชุมชนมานานมากๆแล้วนะครับ เราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำแพลตฟอร์มหนึ่งขึ้นมานะครับ ช่วยเหลือชุมชนจริงครับ ที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆ ตามชาวไร่ชาวสวนจริง ๆ ที่แปรรูปสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเข้ามาขายในระบบแพลตฟอร์ม โดยเราทำการตลาดให้มันจะเป็นยังไง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยระบบนี้ยังไม่มีใครทำในเมืองไทยเลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแอปพลิเคชันขายของเนี่ยก็จะขายของทั่วไปนึกออกใช่ไหมครับ แต่เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากช่วยเขาในการเป็นอีกหนึ่งแรงนะครับ ในการที่จะเป็นตัวกลางในการเชื่อมการตลาดให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มได้ง่ายมากขึ้น และเข้าถึงสินค้าได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อันนั้นเป็นจุดแรกที่เราคิดว่าเราอยากทำนะครับ ทีนี้แนวคิดที่2นะครับที่เราอยากรู้สึกว่าทำอะไรให้มันเป็นกระแสเกิดขึ้นในระบบแบบนี้นะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดและเข้าถึงบ้านเรามากที่สุดเลยนะครับ ก็คือหวยนั่นเองนะครับ ก็คือลอตเตอรี่นั่นแหละ ที่เราเล่นกันทุกๆงวดเลยนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่ามองในเรื่องของลอตเตอรี่เนี่ย มันจะมีทั้งคนที่ถูกลอตเตอรี่กับไม่ถูกลอตเตอรี่นะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งสนุกมากๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ถูกก็จะบ่นกันในว่าโพสต์กันว่าหวยแดกนะครับงวดนี้โดนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า คนไทยก็เป็นคนตลกแล้วก็สนุกดีไม่ซีเรียสนะครับ แต่เราจะทำยังไงให้ไอ้หวยแดกเนี้ยกลับมามีคุณค่าคืนสู่คนเหล่านั้นได้นะครับ เอา2อย่างนี้มารวมกันนะครับ เราก็เลยจัดโครงการที่ชื่อว่าหวยแดกแลกของขึ้นมาในครั้งนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นงานในวันนี้นะครับ เราก็เลยอยากบอกพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนว่าเราสามารถเอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัล งวดไหนที่ผ่านมาแล้วแต่นะครับ ที่หลายคนยังเก็บไว้อยู่ หลายคนยังทิ้งไปแล้วนะครับ ไปค้นกลับมานะครับ แล้วเอาลอตเตอรี่เหล่านั้นนะครับ กด add เพิ่มเพื่อนระบบเข้ามากับทางคืนสุขนะครับ สลากคืนสุข แล้วถ่ายรูปลอตเตอรี่เหล่านั้นเข้าสู่ระบบ ระบบก็จะมอบคูปองคืนสุขให้ท่านมีส่วนลดในการไปช้อปปิ้งสินค้าเหล่านั้นในแพลตฟอร์มของเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งที่ช่วยคนรากหญ้าด้วยนะครับ และคนที่ชอบช้อปปิ้งซื้อของ ปกติอาจจะซื้อของทั่วไปตามห้างตามอะไรออกมาไม่ได้ วันนี้ไม่ต้องเดินทางไปไหนเลย ท่านไม่ต้องเดินทางไปบางบ่อเพื่อซื้อปลาสลิดไม่ต้องเดินทางซื้อทุเรียนที่ไหน ไม่ต้องซื้อโอท็อปจังหวัดนี้จังหวัดนั้นไม่ต้องเดินทางไกลครับ ลดขั้นตอนการเดินทางนะครับ กดเข้าไปในแพลตฟอร์มและกดซื้อได้ทันที สินค้าเหล่านั้นจะถูกส่งจากต้นทางทั้งหมด ฟรีๆนะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายการส่งใดๆทั้งสิ้น เพราะเราเป็นคนดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วเรียบร้อยนะครับ